ย้อนกลับไปในยุคที่ผืนแผ่นดินอินโดจีนระอุ ไปด้วยเปลวไฟแห่งความขัดแย้ง ระหว่างสองประเทศที่มีประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยาวนาน ไทยและกัมพูชา ชายแดนที่เคยเป็นเพียงเส้นสมมติ บัดนี้กลับกลายเป็นแนวรบที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อความขัดแย้งเรื่องเขตแดน การอ้างสิทธิ์ในปราสาทเขาพระวิหาร และอิทธิพลจากสถานการณ์การเมืองภายในของแต่ละประเทศ ทั้งหมดนี้หลอมรวมกันเป็นชนวนที่พร้อมจะจุดระเบิด ท่ามกลางบรรยากาศอันร้อนระอุนี้ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมชายแดนไทย เราจะพบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้ที่ไม่เคยคิดว่าชีวิตของเขาจะต้องพัวพันกับการสู้รบ พายัพ ชื่อที่สื่อถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศทางของบ้านเกิดของเขา เขาเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวเกษตรกร ร่างกายกำยำ แววตาคมกริบ แต่จิตใจนั้นเปี่ยมด้วยความอ่อนโยน รักครอบครัว และรักผืนแผ่นดินไทยยิ่งชีพ แต่แล้ว วันคืนอันสงบสุขก็ต้องพังทลายลง กองกำลังทหารจากฝั่งกัมพูชาได้รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย จุดไฟแห่งสงครามให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง หมู่บ้านของพายัพถูกโจมตี บ้านเรือนถูกทำลาย เพื่อนบ้านได้รับบาดเจ็บล้มตาย ณ คืนนั้นเอง พายัพตัดสินใจ เขาจะไม่ยอมเห็นแผ่นดินแม่ถูกย่ำยี และจะไม่ยอมให้ใครมารังแกครอบครัวของเขาอีกต่อไป ด้วยหัวใจที่ลุกโชนด้วยไฟแค้น พายัพได้เข้าร่วมกับหน่วยทหารพรานในพื้นที่ เขาไม่ใช่นายทหารที่ผ่านการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ แต่เขามีสิ่งที่สำคัญกว่า คือความรู้ลึกรู้จริงในภูมิประเทศ ความสามารถในการเอาตัวรอดในป่า และสัญชาตญาณนักสู้ที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัว ในไม่ช้า พายัพก็กลายเป็นกำลังสำคัญของหน่วย เขานำทัพพรานออกลาดตระเวน คอยสอดแนมการเคลื่อนไหวของข้าศึก และปะทะกับกองกำลังกัมพูชาหลายต่อหลายครั้ง เขาใช้ความได้เปรียบในเรื่องภูมิประเทศ และความเชี่ยวชาญในการซ่อนตัว ทำให้หน่วยของเขาสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แล้ว วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดก็มาถึง เมื่อกองกำลังกัมพูชาเตรียมบุกโจมตีฐานที่มั่นสำคัญของไทย ซึ่งจะนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่หากไม่สามารถหยุดยั้งได้ พายัพได้รับมอบหมายภารกิจที่อันตรายที่สุด คือการแทรกซึมเข้าไปในแนวหลังของข้าศึก เพื่อทำลายคลังอาวุธและตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุง หากสำเร็จ การโจมตีของข้าศึกก็จะอ่อนกำลังลงอย่างมาก ภายใต้ความมืดมิด พายัพและลูกทีมต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ กับระเบิด กับดัก และการลาดตระเวนของข้าศึก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ พวกเขาก็สามารถฝ่าฟันเข้าไปได้ ในที่สุด พวกเขาก็ไปถึงคลังอาวุธของข้าศึก พายัพสั่งให้ลูกทีมวางระเบิด แต่ในขณะนั้นเอง กองกำลังข้าศึกก็ได้เข้ามาตรวจการ พายัพตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับข้าศึกเพียงลำพัง เพื่อถ่วงเวลาให้ระเบิดทำงาน และเพื่อให้ลูกทีมของเขามีโอกาสรอด เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วป่า คลังอาวุธของข้าศึกถูกทำลายจนราบคาบ การโจมตีครั้งใหญ่ของข้าศึกก็เป็นอันต้องล้มเหลว พายัพบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้ วีรกรรมของเขาได้ช่วยชีวิตทหารไทยนับร้อย และปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ได้อีกครั้ง ข่าววีรกรรมของพายัพแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ เขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษแห่งชายแดน ผู้ที่ไม่ใช่แค่ทหาร แต่คือตัวแทนของจิตวิญญาณนักสู้ของคนไทย แม้สงครามจะสงบลง แต่เรื่องราวของพายัพก็ยังคงถูกเล่าขาน เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ได้ตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพ และความสำคัญของการปกป้องแผ่นดินแม่ พายัพ วีรบุรุษที่ไม่เคยต้องการตำแหน่งหรือเกียรติยศ เขาเพียงทำหน้าที่ของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ที่พร้อมจะเสียสละทุกสิ่งเพื่อชาติ และเพื่อคนที่เขารัก และเรื่องราวของเขาจะยังคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป